จากที่ทุกๆคนเห็นนะตอนนี้นะครับ ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็กำลังมีอีเวนต์ Lucky คูณ 2 อยู่นะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยครับ และเวลาในตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะมากครับผมเหลืออีกประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้น แต่เดี๋ยวพี่เอ็มจะพาน้องๆทุกคนไปดูก่อนเลยครับว่าตั้งแต่ Lucky Event นี้มาในชั่วโมงแรกครับ ไปดูกันครับว่าในชั่วโมงแรกจนถึงณตอนนี้พี่เอ็มเปิดได้ตัวละครอะไรไปบ้างครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตอน 5 โมงของวันที่ 4 และกิจกรรมนะครับ Lucky คูณ 2 24 ชั่วโมงก็ได้จบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองเช็คกันดูครับว่าในกิจกรรมคูณ2 Lucky ครั้งนี้ครับ PM นั้นเปิดได้ตัวละครอะไรมาบ้างนะครับผมมาดูกันครับสำหรับตัวแรกที่ PM ต้องการจะ present มากๆเลยนะครับทุกคน <laughs> จากครั้งก่อนนะครับพี่เอ็มก็คือยังเปิดไม่ได้เขามาเลยครับ และในครั้งนี้ครับทุกคน นี่เลยครับสำหรับเจ้านูวอยนะครับทุกคนตอนนี้พี่เอ็มก็สามารถจะทำเขาเป็นตัวละคร shiny ได้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งจากเดิมนะครับพี่เอ็มก็จะมีแค่ 4 ตัว และตอนนี้ครับก็มี 10 ตัวเรียบร้อยครับ จัดมาเลยครับสำหรับ shiny นี่เรียบร้อยครับ 1 ใน 40 ล้านนะครับทุกคน ได้ 1 ตัวนะครับ ก็เป็นเจ้า Rainbow Shock นะครับผม นี่เลยครับพี่เอ็มก็ได้เพิ่มมาประมาณ 7 ตัวนะครับ และทำเขาเป็น shiny ครับ เรียบร้อยครับ 1 ใน 8 ล้านนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้ครับ สมุด Index PM ตอนนี้ PM ก็เก็บครบ เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย และ PM ก็สามารถจะได้เพิ่มนะครับ บวก 50% Mythical และได้เจ้า TOQ ครับ ที่เป็นตัวละครระดับ Mythical มาด้วยครับ รับมาครับ นี่โอ้โห อย่างเท่นะครับสำหรับ TOQ ทุกคน ขอดูก่อนเลยครับ โอ้ my god นี่ครับ เจ้า TOQ ครับทุกคน ตัวละครที่ได้จากการสะสม Index นะครับ ที่เป็น shiny ครบ 63 ตัว ได้มาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน และนี่ก็เป็นเจ้านูวอยนะครับ ที่เป็นตัวละครระดับ shiny ครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากๆนะครับผม และตัวนี้ครับ Rainbow Shock ที่เป็น shiny เหมือนกันนะครับทุกคนก็ตัวนี้ก็เท่มากๆเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็มีอีกครับทุกคนที่พีเอ็มได้มา จะเป็นเจ้า King Purple Fish ครับ นี่เลยครับ ตอนนี้พีเอ็มก็สามารถจะทำเป็น shiny เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผม จัดมาเลยเรียบร้อยครับสำหรับ shiny นะครับ King Purple Fish ซึ่งก็ทำให้ตอนนี้นะครับพีเอ็มก็มีเจ้าราชาปลาปากระเป้าครับที่เป็น shiny แล้ว 2 ตัวนะครับผม บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเทียบอัตราการคูณ gem นะครับ คูณ coin ก็เทียบได้กับตัวละคร secret ในบางตัวเลยนะครับ และก็จะมีเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับทุกคน Hacker Prism นะครับสำหรับเจ้า Hacker Prism นะครับพีเอ็มก็เปิดได้จากกล่องของ Royal Chest ครับทุกคน ซึ่งอันนี้พีเอ็มก็ฟลุกมากๆนะครับ เพราะตอนที่พีเอ็มไปเปิดพีเอ็มก็ไม่ได้หวังว่าจะได้เจ้าแฮกเกอร์มานะครับทุกคน และสิ่งที่พีเอ็มได้มาเยอะมากๆเช่นกันนะครับ ก็จะมีเป็น Diamond Hexilium ครับทุกคน ซึ่งพีเอ็มก็ได้มาแบบ 8 ตัวเลยนะครับ ซึ่งเป็นระดับ shiny ด้วยนะ โอเค แล้วก็ตัวอื่น ที่พี่เอ็มได้มาเพิ่มเติมนะครับ จะมีนี่ครับนี่ครับจะเป็นเจ้านีออนนะครับ นี่เลยครับสำหรับเจ้า Neon Elemental นะครับ ตัวละคร Mythical 1ใน 20 ล้านนะครับ บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆครับทุกคน เพราะว่าสมุด Index PM นะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วเรียบร้อยนะครับใช้นี่อันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เอ็มก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กับอัปเดตใหม่นะครับ เป็นอัปเดตโลกที่2นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในโลก 2 นั้นนะครับ จะมีสัตว์อะไรให้พี่มาเปิดบ้างนะครับ และกิจกรรมจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ